ประเทศไทยพัฒนาเป็นเมืองอุตสาหกรรมอยู่หลายเมือง ในยุคใหม่เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนด เมืองให้พัฒนาเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจะดูแลได้เฉพาะที่ดินที่ใช้ในการประกอบการอุตสาหกรรม พื้นที่ที่อยู่รอบๆพื้นที่อุตสาหกรรมที่เป็นชุมชนเนี่ยเหมือนกับยังไม่ได้มีแนวทางในการจัดการ ดังนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคิดว่าน่าจะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะขยายผลของการดูแลสิ่งแวดล้อมออกจากพื้นที่อุตสาหกรรมเนี่ยไปสู่การจัดการสิ่งแวดล้อมของชุมชนด้วย เข้าไปช่วยชุมชนให้เกิดการใช้เครื่องมือที่เรียกว่าผังชุมชนทำให้เกิดการบริหารจัดการพื้นที่สีเขียวแล้วก็สิ่งแวดล้อมของชุมชนเนี่ยอย่างมีส่วนร่วมคำว่าผังชุมชนคือเราจะไปช่วยให้ชุมชนจัดทำผังขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือก 6 พื้นที่มีรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างอุตสาหกรรมกับเมืองเนี่ยในรูปแบบที่แตกต่างกัน และในขณะเดียวกันเมืองเหล่านี้ก็มีศักยภาพในการที่ภาคส่วนต่างๆ จะลุกขึ้นมา แล้วก็มีความร่วมมือในการคิดอนาคตว่าให้เมืองเป็นเมืองสีเขียวเนี่ยจะมาร่วมมือกันยังไงได้
เทศบาลเมืองกระทุ่มล้มนะครับจะมีชุมชนอยู่ประมาณ 29 ชุมชนนะครับ ซึ่งใน 29 ชุมชนเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการชุมชนและประธานชุมชนนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและพื้นที่สีเขียวนะครับ ในปัจจุบันนี้ทางเทศบาลเมืองกระทุ่มล้มนะฮะโดยการนำของท่านนายกเทศมนตรีเมืองกระทุ่มล้มและคณะผู้บริหารนะครับหาพื้นที่สีเขียวตามวัดและโรงเรียนที่เป็นพื้นที่ว่างนะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเทศบาลเมืองกระทุ่มล้มนะครับ ทางเทศบาลยินดีนะครับมีผู้เชี่ยวชาญภาคมหาลัยเข้ามาให้คำแนะนำในการอนุรักษ์พื้นที่สีเขียวและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ในการทำผังชุมชนนะครับเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้เสียการทำผังเมืองอ้อมใหญ่เนี่ยมารับทราบว่าผังเมืองเราจะเดินทางไปทิศทางใดแล้วก็แนวไหนเป็นขั้นตอนแล้วก็ตามกระบวนการมีการประชุมอย่างต่อเนื่องหลายครั้งถ้าโรงงานไหนเนี่ยมีพื้นที่เราก็จะให้เขาช่วยปลูกในโรงงานด้วยแล้วก็ตามวัดไม่ว่าจะเป็นวัดเล็กขิงวัดท่าพูดเนี่ยทางเทศบาลก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะมาผลักดันในการหาต้นไม้มาปลูกเพื่อจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวครับ
มีความภาคภูมิใจมากที่ทำให้บ้านเราเป็นอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ เพราะว่ามันจะได้ลดมลภาวะต่างๆนะคะ ที่ทุกวันนี้เราได้เผชิญกับมันเยอะมาก อุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่ยั่งยืนเราก็ต้องคิดว่าเราต้องให้พวกอุตสาหกรรมเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ จะเป็นเรื่องมลภาวะทางอากาศทางน้ำหรือเพิ่มพื้นที่สีเขียว
เขตเทศบาลเราเดิมทีมันเป็น ป่ารกร้างก็ มีพื้นที่ที่ถูกแผ้วถางแล้วก็ทำเป็นพื้นที่เกษตรกรรมก็ค่อนข้างเยอะแต่ในขณะนี้ทางเทศบาลตำบลบ้านฉางกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งผู้ประกอบการอุตสาหกรรมมีนโยบายก็เราควรจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ของเราด้วยวิธีการเชิญชวนให้เขาเข้าใจในเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมความสำคัญของป่าไม้ถ้าเราไม่มีป่าไม้มันจะเกิดอะไรขึ้น
เมืองบ้านฉางเนี่ย จะเป็นเมืองที่ ต้องรองรับในการเจริญเติบโตในวันข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องของศูนย์การบินการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ EEC อย่างนี้นะและเรายังถูกล้อมรอบโดยอุตสาหกรรมหนักที่อยู่มาบตาพุดหรือปลวกแดงทำให้บ้านฉางเนี่ยต้องมีการปรับตัวนะครับแล้วก็ ตื่นตัวในเรื่องของสิ่งแวดล้อมพอสมควรแผนที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยกำลังทำร่างอยู่เนาะ master plan สีเขียวนั้นก็ยังไม่เสร็จนะครับจริงๆก็พอเห็นโครงการนี้มาตรงใจนะครับผมเองก็คงจะเบาแรงลงไปผมก็จะทำในภาพของ manual ในสิ่งที่ผมอยู่ในข้อเท็จจริง แต่สิ่งที่เป็นทางเชิงวิชาการก็ขอทางมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานที่มีส่วนรับผิดชอบโดยตรงเนี่ยมาช่วยกันครับ จะเป็นข้อมูลที่อยู่ในพื้นฐานของความจริงเราก็มาเดินพร้อมๆกันก็คิดว่ามันเป็นไปได้ครับ
ทางเทศบาลตำบลหดสำโรงนะครับได้ให้ความสำคัญในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้บรรจุโครงการต่างๆเช่นโครงการรวมใจพักรักพื้นที่สีเขียวนะครับโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับจะดำเนินการและก็บรรจุไว้ในแผน 5 ปีของเทศบาลและก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวในทุกๆปีครับนโยบายของเทศบาลตำบลหดสำโรงนะครับจะมีนโยบายมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับทั้งโรงเรียนชุมชนผู้นำชุมชนหน่วยงานต่างๆในเขตพื้นที่เทศบาลนะครับก็ จะร่วมกันในการจัดทำโครงการผังเมืองสีเขียวนะครับเพื่อที่จะให้มีการพัฒนาและต่อยอดให้ยั่งยืน
ทางอบต.ก็ได้ประสานกับทางกลุ่มโรงงานต่างๆที่เข้ามา ตั้งอยู่ในพื้นที่เนี่ยพยายามที่จะรักษาพื้นที่สีเขียวไว้โดยกำหนดไปเลยว่าในทุกสถานประกอบการที่เข้ามาตั้งเนี่ยจะต้องมีการพื้นที่สีเขียวไว้อย่างน้อย 20% ต้องขึ้นอยู่กับทางผู้นำที่เขาจะเห็นความสำคัญของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตอุตสาหกรรมเชิงนิเวศการทำให้สิ่งแวดล้อมคงอยู่ผู้นำชุมชนของเราเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะไม่ทิ้งพื้นที่สีเขียวอยู่แล้วยังไงเขาก็มีความต้องการมีจิตสำนึกที่จะช่วยกันรักษามันไว้เพิ่มพื้นที่พวกนี้ไว้อยู่แล้ว
บทเรียน 6 เทศบาลนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถเป็นตัวอย่างให้เทศบาลหรืออปท.องค์การปกครองท้องถิ่นอื่นๆที่เป็นเมืองเป้าหมายเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศเนี่ยเห็นความเป็นไปได้ว่าชุมชนท้องถิ่นเนี่ยสามารถนำเอาเครื่องมือที่เรียกว่าผังชุมชนเพื่อรักษาพื้นที่สีเขียวแล้วก็ร่วมกันพัฒนาขึ้นมาเป็นข้อตกลงร่วมแล้วก็เป็นเครื่องมือในการสอดส่องดูแลกำกับติดตามการรักษาพื้นที่สีเขียวของชุมชนให้ยั่งยืนได้ครับ